สวัสดีครับวันนี้นะครับจะมาสอนนะครับ การทดลองที่ เก้า ครับ นี่ครับ กฎของโอห์มนะครับ โดยการต่อวงจรแบบอนุกรม วัตถุประสงค์นะครับ อธิบายความสัมพันธ์นะครับ ระหว่างกระแสไฟฟ้า แรงดัน ความต้านทานจากกฎของโอห์มนะครับ ถัดมาความต่างศักย์และกระแสไฟฟ้าในวงจรอนุกรมได้ นี่ครับ กฎของโอห์มครับ นี่ครับ V เท่ากับ ไอ อาร์ นี่ครับ โอห์มกล่าวว่าครับ เมื่ออุณหภูมิคงที่ อัตราส่วนระหว่างความต่างศักย์ อัตราส่วนของความต่างศักย์ระหว่างปลายทางทั้งสองข้างของตัวนำกับกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านตัวนำจะมีค่าคงที่เสมอนะครับ นี่ครับ จะได้สูตรนี้ขึ้นมา และเราแปลงเป็น V เท่ากับ ไอ อาร์ ถัดมาครับ ถัดมา การต่อ โอเค นี่ครับ จากรูปนี้นะครับ โดย อาร์ หนึ่ง และ อาร์ สอง ครับ ต่อเชื่อมหากันที่จุด B นะครับ ทีนี้ถัดมาครับ หนึ่งร้อย และ หนึ่งพัน โอห์ม อันนี้ครูไม่ฟิกตายตัว อยู่ที่เราจะเอาค่าเท่าไหร่ก็ได้ จะเป็น ห้าสิบ เจ็ดสิบ หรือ เก้าสิบ ก็ได้นะครับ ไม่ฟิกตายตัว เก้า โวลต์ อ่ะ ให้มา เก้า โวลต์นะครับ อ่ะ จากนั้นครับ เขาว่าให้เราเปิดสวิตช์ไฟ ตัวนี้สวิตช์ไฟนะครับ แล้วครับ เห็นไหม V คอม อันนี้รอเรือนะครับ คอม I เห็นไหม อันนี้คือ I ตัดขาครับ อ่า ทีนี้นะครับ เขาบอกว่ามีคำถามท้ายการทดลองด้วยครับ นักเรียนต่ออุปกรณ์ไฟฟ้า ต้องการกระแสไฟฟ้าเท่ากัน ควรต่อแบบไหน อันนี้ไม่อธิบายเพิ่มนะ ให้เราหาคำตอบเอง ทีนี้ถัดมาครับ นี่ครับ ถัดมา นะครับ ตัวต้านทานมีอยู่สามตัวเนาะ ทีนี้อันตรงนี้ เราจะให้ เราเขียนอยู่สามช่องนะครับ อันนี้เป็น แถบสี นะครับ แถบสี เท่าไหร่ อ่านจากแถบสี นี่ครับ อ่ะดูก่อนนะ เราจะได้สับสน นี่ครับ เราเข้ามาครับชุดอุปกรณ์เครื่องมือ แบบเดิมนะที่ครูเคยสอนไป แล้วก็ติ๊กครับตรงนี้ แล้วก็รอมันโหลดครับ เราจะรอเครื่องโหลดนะครับ อาจจะช้านิดนึง มาที่ปฏิบัติการครับ คลิกเข้ามา ตัวต้านทานครับ เอามาครับ หนึ่งตัวนะ สองตัว นะครับ สามตัว เอาผมให้ก่อนเลย นี่อันนี้สิบโอห์มเนาะ ไอ้ตัวนี้ เอาสักประมาณ ห้าสิบก็ได้ ตัวนี้ นี่ครับ สักประมาณเจ็ดสิบ โอเค ทีนี้ ถัดมาครับ เราเอาแรงจ่ายไฟมา อันนี้เขาว่า เท่าไหร่นะครับ นะ ตรงนี้ เขาบอกว่าเอาตัวนี้ แรงจ่ายไฟคือ เก้า อ่ะ เก้าพอดีครับ ทีนี้ที่ง่ายต่อมาครับ นี่ครับ เครื่องวัดกระแสไฟฟ้าคือแอมมิเตอร์ อยู่ข้างหน้าตัวหนึ่ง อ่ะ ตัวนี้นะ หนึ่งตัว ตัดก่อน ปึ๊บ ขยับกันนะครับ พื้นที่มันน้อย ก็ไปต่อให้งี้เลย มันง่ายต่อการวัดนะครับ ซึ่งเราไม่จ่ายไฟเข้า แล้วก็ตัวสุดท้าย ตัวนี้ โอเค นั่นครับ ลวดมา เชื่อมลงมาครับ ตรงไว้ก่อน แล้วก็สวิตช์ครับ ตัดก่อนครับ เราจะยังไม่เปิดไฟนะครับ ลวดเส้นนี้ ตรงมา ปึ๊บ นี่ แล้วก็ลวดเส้นครับ เรียบร้อย ถัดมาครับตัวนี้ครับ นี่ ความต่างศักย์ โอเค ทีนี้ อันแรกนะครับ แถบสี อันนี้คือตัวที่หนึ่งนะ อันนี้คือ หนึ่งนะครับ แถบสีครับ มันคือค่าสีลงครับ มันจะมีอยู่สีน้ำตาล ดำ ดำ ทองครับ น้ำตาล ดำ ดำ ทอง ทีนี้ ค่าที่เราจะอ่านได้นะครับ น้ำตาล ดำ ดำ ทองนะ น้ำตาลคือหนึ่งครับ นี่ หนึ่ง ดำ อ่า ดำคือเลขศูนย์ ดำอีกตัวหนึ่งครับ คือ คูณนะ สิบกำลัง สิบ ทอง ทองเราจะเป็น บวกลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ อันนี้คือตัวแรกนะครับ อันนี้ ตัวนี้ เดี๋ยวครูจะให้เราเขียนแบบละเอียดก็ได้ เราบอกก่อน เราจะไม่สับสน เอางี้ เป็นแถวปึ๊บมางี้ นี่ แบ่งเลยครับ เอาแถบก่อนนะ จะเป็น น้ำตาล ดำ ดำ ทอง อ่ะ ที่เราอ่านได้นะครับ น้ำตาลคือ เท่าไหร่ครับ หนึ่งเนาะ ดำคือศูนย์ แล้วคูณสิบกำลัง ศูนย์ บวกลบห้า เปอร์เซ็นต์ นั่นคือค่า อาร์ หนึ่ง ครับ อาร์ หนึ่ง ตัวนี้ ที่เราอ่านแถบสีได้นะครับ มันจะกลายเป็น สิบ บวกลบ ห้า เปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งค่า อาร์ หนึ่ง เนี้ย อาร์ หนึ่ง เนี้ย ที่ได้จากการวัดนะครับ ดูนะ จากการวัดนะครับ ตัวนี้ มันคือ สิบ โอห์ม โอเค เราก็เขียนนี่นะครับ การวัดนะครับ การวัดนะ เราเขียน สอง อาร์ R total ครับ total อันนี้คือพูดง่ายๆคำนวณ คำนวณก่อน คำนวณนะครับ มันคือ สิบ บวกลบ ห้า เปอร์เซ็นต์ ปึ๊บ คำนวณนะ อันนี้ถัดมาครับ การวัด R total ครับ เท่ากับ อันเนี้ย ไอ อาร์ หนึ่ง อ่ะ ของเรามันคือ สิบ โอห์ม แรงสิบโอห์มนะ นะครับ อ่ะ โอเค นี่ อ่า ซึ่งเรายังไม่ทำอะไรนะครับ แล้วของเราก็ไปแล้ว อ่า ทีนี้ ถัดมาครับตัวที่สองนะครับตัวนี้ ตัวนี้ครับห้าสิบสองโอห์มเนาะ สีครับ น่าจะเป็นสีเขียวนะครับ สีจะเป็นสีเขียว เขียวแดงดำทอง นะครับแล้วก็มาที่ตัวนี้ นะครับ ตอนนี้โปรแกรมนี้ค้างอยู่ นะครับ ตอนนี้โปรแกรมค้างครับ ทำอะไรไม่ได้เลย ให้แต่รออย่างเดียวครับ มาละ กลับคืนมาแล้วครับ เมื่อกี้นะครับคืออะไรนะ จะเป็นสี เขียว แดงดำทอง เขียว แดง ดำทองเนาะ ไอ้ค่าเขียวครับ ในตารางนะครับของก่อนอันนี้ ไอ้เขียวครับคือเลข ห้า แดงครับมันคือเลข สองครับ ดำเป็นตัวคูณนะ สิบกำลังศูนย์บวก ลบห้า เปอร์เซ็นต์ นะครับ มันจะเป็น ตอนนี้จะได้เป็นห้าสิบสองนะครับ ห้าสิบสอง บวก ลบ ห้า เปอร์เซ็นต์ ไหมครับ ตัวสองมาแล้ว บวก ห้าสิบสอง บวกลบ ห้า เปอร์เซ็นต์ ทีนี้ถัดมาครับ ตัวนี้ ค่าได้ก็ ห้าสิบสอง ครับ ก็บวก ห้าสิบสอง โอห์ม ทีนี้ตัวที่สามครับ ตัวที่สาม อาร์ สาม อาร์ สาม นี่ครับ สีนะครับ มันคือ ตัวนี้จะเป็นสีม่วงครับ ม่วง ดำ ดำ ทอง นะครับ แล้วก็มาที่ตัวนี้ครับ เขียนว่า ม่วงครับ ดำ ดำ ทอง ม่วงครับ จะเป็นเลขเจ็ดนะครับ ดำคือ ศูนย์ เลขเจ็ดนะ คูณสิบกำลัง ศูนย์ บวกลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นคือจะเป็น เจ็ดสิบ ครับ บวกลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็จะได้ครับ บวก เจ็ดสิบ บวกลบ ห้า เปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็จะเป็นครับตัวนี้ บวก เจ็ดสิบ โอห์ม นะครับ ผลนี้ดูนะครับ สิบ บวกกับ นี่นะ สิบ นะ บวกกับ ห้าสิบสอง นะครับ แล้วก็ อันนี้ก็คือ หกสิบสอง เนาะ บวก เจ็ดสิบ ก็เป็น ร้อยสามสิบสอง โอห์ม ทีนี้ครับ ค่าความต้านทานนะครับ ที่ได้จากการอะไร การวัดนี่ครับ การวัด การวัดนะ ก็คือ หนึ่ง สาม สอง โอห์ม ทีนี้ดูตรงนี้ เป็นสีหนึ่งนะครับ เห็นไหม มีเหมือนกันไหมครับ เหมือนกันนะครับ เหมือนกันเนาะ เหมือนเนาะ เท่ากับก่อน บวกลบ ห้า เปอร์เซ็นต์ก่อน ถัดมาครับ พจน์นี้ข้างหน้านี่ครับ สิบ ห้าสิบสอง เป็น หกสิบสอง บวกกับ เจ็ดสิบ ครับ เป็น ร้อยสามสิบสอง ตัวนี้ หน่วยเป็นโอห์มเข้าไปนะครับ จะเป็น หนึ่ง สาม สอง บวกลบ ห้า เปอร์เซ็นต์ โอห์ม นะครับ ทีนี้ นี่ วิจารณ์เปรียบเทียบค่าความต้านทานสาม จากการคำนวณ อ่า ให้เราเปรียบเทียบครับ ระหว่างคำนวณ แล้วก็การทดลอง นะครับ คำนวณคือเอาค่ามาอ่านแถบ C แล้วคำนวณ ถัดมาครับ ถัดมา ผลจากการวัด ค่า นี่นะ อันนี้ อาร์ หนึ่ง สอง สาม total อ้าว ดูครับ อันนี้คือ อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง เอ้ย I ที่หนึ่งครับ I ที่ อาร์ หนึ่ง I ที่ อาร์ สอง I ที่ อาร์ สาม และ I รวมครับ มันต้องออกจากแหล่งจ่ายไฟ บังเอิญครับ ผมตั้งค่าไว้ว่าแหล่งจ่ายไฟคือ เก้า โวลต์ เมื่อผมปล่อยไฟเข้ามาครับ ปล่อยไฟแล้วนะ นี่ครับตัวนี้ ยังไม่เปิดนะครับ เมื่อเราเปิดไฟครับ จะเห็นค่านี้ อันนี้ อันนี้คือ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด จุดศูนย์เจ็ด จุดศูนย์เจ็ด เราก็กรอกมาครับ ตัวนี้ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด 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 และ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ดูหน่วยนะครับ ตรงนี้ครับหน่วย เป็นแอมป์เนาะ เป็นแอมป์นะครับ ดังนั้นครับ ให้เราเราขีดค่าตัวนี้ไป ขีดทิ้งครับ นี่ครับ ขีดทิ้งเลย ทิ้งเลย ให้เป็นแอมป์ก็พอ นะครับ แล้วอธิบายอย่างนี้ครับ กระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านตัวต้านทานหนึ่งสองสาม มีค่าเท่ากันหรือไม่ นะครับ ทีนี้ถัดมา อันนี้ให้เรียนตอบเองนะครับ ตอบเองนะ ถัดมาครับ การหาค่าความต่างศักย์ นะครับ V total อ่ะ ดูนะ อ่ะ มาพูดทีละอันกันครับ V ที่ อาร์ หนึ่ง เนาะ V com ครับ V แดงมาแดงนะครับ V คือ ศูนย์จุด หกแปด อันที่ อาร์ หนึ่ง นะ นั่นคือ ศูนย์จุดหกแปด ถัดมาครับ ตรง อาร์ สอง ครับ นี่ครับ อาร์ สอง วัดกลับทางนะครับ ต้องเอาแดงมาฝั่งนี้นะครับก็ไฟบวกนะครับ จะเป็น สามจุดห้า ห้า ครับ สามจุดห้า ห้า ถัดมาครับตรงที่ อาร์ สาม ครับ จะเป็น สี่จุดเจ็ดเจ็ด นะครับ สี่จุด เจ็ดเจ็ด ถัดมาครับ V total total นะครับ นั่นคือตรงนี้ ออกจากแหล่งจ่ายไฟเลยครับ บวก แล้วก็ อันนี้คือ เก้า นะครับ แล้วก็ได้ว่าเป็น เลข เก้า ศูนย์ ศูนย์ นะครับ ทีนี้ดูว่าความต่างศักย์นะครับที่ตกคร่อมนะครับ อาร์ หนึ่ง สอง สาม เท่ากันหรือไม่ นะครับ ถัดมาครับความต่างศักย์ที่ตกคร่อม อาร์ หนึ่ง สอง สาม ครับมีค่าเท่ากันกับความต่างศักย์ที่ตกคร่อม R รวม หรือไม่ นะครับให้อธิบายนะ ถัดมาครับผลรวมครับของความต่างศักย์ครับตัวนี้ อาร์ หนึ่ง สอง สาม มีค่า ตกคร่อม R รวมหรือไม่ นะครับ แล้วก็ให้นักเรียนครับสรุปผลแล้วก็ตอบคำถามท้ายการทดลอง นะครับ จะพูดผิดพลาด ก็มีนะครับก็ขออภัยด้วยแล้วก็อาจจะเพราะว่าสื่อเรา เนื่องจากคอมเรานะครับมันไม่ค่อย ดีเท่าไหร่เนาะก็เลยมีการ แหลกบ้างหรือว่าการ error บ้างของคอมนะครับ นี่ครับ ตอนแรกนี่ ครูจะให้เราทำแบบนี้ก่อนนะครับ โดยบอร์ดนี้ครูต่อให้แบบเมื่อกี้แล้ว นี่ครับ เมื่อกี้แล้ว แล้วก็ขั้นตอนครบทุกอย่างแล้วนะครับ ขอบคุณที่รับฟังกันนะครับขอบคุณครับ